สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านฮะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณช่องรับซื้อเหรียญจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ ขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยที่กำลังเปิดเครื่องรับชมช่องของป.ปลาอยู่ในขณะนี้ช่องของป.ปลาเป็นช่องรับซื้อเหรียญ หายาก หรือไม่ก็เหรียญที่ได้รับความนิยมอะไรประมาณนั้นท่านผู้ชมอ่ะเนี่ย FC ท่านหนึ่งส่งมาขายกับช่องของป.ปลาเนาะป.ปลาเปิดกล่องรับซื้อเหรียญกันเดี๋ยวเปิดดูท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเปิดดูซิว่าในกล่องนี้มีเหรียญอะไรที่ส่งถึงช่องของป.ปลาเนาะ เราเปิดดูเหรียญกันหน่อยสิ นักสะสมท่านนี้อยู่ลพบุรีFC ลพบุรีท่านนี้เขาส่งของมาเรื่อยๆท่านผู้ชมมาว่างเว้นจากงานประจำเขาก็จะหาเหรียญส่งร่วมสนุกกับช่องของป.ปลาขอบคุณเจ้าของเหรียญท่านผู้ชมฮะ แกส่งมาทีละไม่เยอะนะแกส่งมาทีละไม่เยอะคล้ายๆว่าแก ว่างเว้นจากงานประจำแกก็จะไปหาเหรียญส่งมาให้ช่องของป.ปลาร่วมสนุกกันไปเรื่อยๆท่านผู้ชมฮะเนาะก่อนเข้ารายการฮะก่อนเข้ารายการ ป.ปลาฝาก FC ทุกคนทุกท่านเลยฮะกด ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ท่านผู้ชมฮะ เนาะก็เวลากดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเลยเพื่อจะได้รับข่าวสาร ข้อมูลเวลาป.ปลาทำเกี่ยวกับเหรียญรับซื้อเหรียญขายเหรียญอะไรขายได้จริงเหรียญไหนเป็นหลักเหรียญไหนเป็นเหรียญ ลายๆย่อยๆที่รับซื้อแบบให้ส่งมาแบบติดๆมากับเหรียญหลักอะไรประมาณนั้นก็ต้องเข้ามาตรวจสอบท่านผู้ชมฮะเนาะเป็นเรื่องธรรมดาโอเคเนาะป.ปลาฝากขอบคุณมากๆเลยอ่ะ เดี๋ยวเราดูเหรียญกันสักนิดนึงอ่ะอันนี้ก็เป็นเขาไม่ลืมที่จะแนบหมายเลขบัญชีธนาคารมาท่านผู้ชมฮะดีมากๆเลยเนาะอ่ะเปิดดูซิ โอเคมีเหรียญอะไรกันบ้าง ไม่กี่เหรียญอย่างนี้ต้องเป็นเหรียญเด็ดอีกแล้วท่านผู้ชมนะต้องเป็นเหรียญเด็ดอยู่แล้วล่ะถ้าไม่เด็ดเขาไม่ส่งมาถึงส่งมาได้ก็ไม่คุ้มค่าส่งโอเคนะใครที่ดูอยู่มีเหรียญแบบนี้ไม่ต้องเยอะนะฮะมีเหรียญแบบนี้มีขนาดเนี้ยเดี๋ยวลองปาเปิดซองเปิดกล่องดูแล้วเนี่ยโอเคเนาะเนี่ยคุ้มค่าส่งนะต้องเป็นเหรียญเด็ดเหรียญหายากกันบ้างละเนาะ ตรงนี้เป็นเหรียญอะไรเอ่ย ใครที่คิดจะหาเหรียญขายถ้ามีเหรียญแบบนี้ท่านผู้ชมฮะ เนี่ยนี่คือเหรียญ1บาทที่ระลึก1บาทที่ระลึกผลิตออกมาทั้งหมดก็ราวสัก16วาระเนี่ยในชุดของเขาแต่ก็มีเหรียญเด็ดอยู่ราว4-5 วาระ เดี๋ยวปาปาจบจากคลิปเปิดกล่องเดี๋ยวปาปาจะเอาไปทำคลิปประกาศรับซื้อต่อ <laughs> นี่คือเหรียญเสด็จนิวัฒน์พระนครท่านผู้ชมฮะนะ เสด็จนิวัฒน์พระนครท่านผู้ชมฮะเราได้กันมา2เหรียญที่จริงเขาผลิตเยอะนะ4ล้านกว่าเหรียญ4ล้านเท่าไหร่4ล้าน4แสนเหรียญหรือเปล่าประมาณนี้ท่านผู้ชม4ล้าน4แสนเหรียญราคาเล่นหาก็ไม่แรงไม่สูงหากเหรียญปกติธรรมดานะ โอเคเนาะใครที่มีฮะ ก็ซื้อขายกันอยู่ที่เราก็สูงสุดก็ไม่น่าจะเกิน ยังไงท่านผู้ชมมาให้ไม่ผ่านการใช้งานจริงๆเนี่ย ก็น่าจะเล่นหากันได้อยู่แต่แตะหลักร้อยสำหรับช่องรับซื้อเข้าขายออกนะเพราะว่า ปัจจุบันนี้เหรียญราคาไม่สูงไงเหรียญราคาไม่สูงนะหลังจากนั้นก็70 80 90 40 30 50อะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวมาดูเหรียญต่อมาก่อนอ่ะดูเหรียญนี้เนาะดูทีละขั้นตอนดูทีละรายการนี้เป็นเหรียญอะไรเอ่ยเป็นเหรียญ10 บาท2สีหมุนเวียนท่านผู้ชมอะปีพ.ศ. 2541เนี่ยเป็นเหรียญหมุนเวียนนะลองจากปีพ.ศ. 2531 31เป็นหายากอันดับที่1ผลิตน้อยอันดับที่1ส่วนปีพ.ศ. 2541 ก็เป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากลำดับที่2ลองจากปีพ.ศ. 2531 เนาะ เนี่ยใครที่มีฮะป.ปารับซื้อนะป.ปารับซื้อ อ่ะ ระวังท่านผู้ชมฮะนะเก็บเหรียญเก็บให้สวยนะฮะเหรียญสวยๆนี่ราคาสูงเดี๋ยวป.ปาดูก่อนถ้ายังก็คงยังเป็นเหรียญขอบสวยป.ปาก็ยังให้ราคารับซื้อมากกว่าขอบปกติธรรมดาโอเคไหมมาหลังจากนั้นเหรียญน้อยๆเหรียญเล็กๆเหรียญซึ่งมีขนาดเล็กเนี่ยท่านผู้ชมฮะมากด้วยคุณค่ากันเลยทีเดียวสำหรับเหรียญนี้ป.ปาเดาไม่ผิดนะฮะท่านผู้ชม อ่ะนี่คือเหรียญ1 บาทขนาดเล็กท่านผู้ชมครับพระเศียรเล็กรัชกาลที่9ปีอะไรเอ่ย นอกเหนือจากปี29ขายไม่ได้นะฮะ <laughs> หากเป็นเหรียญปกติธรรมดาลองดูซิ เนี่ยท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้คือเหรียญ1 บาทหมุนเวียนท่านผู้ชมมาปีพ.ศ. 2529 โอเคเนาะเนี่ยใครที่มีนะฮะใครที่มีป.ปารับซื้อป.ปารับซื้อฮะอันนี้เป็นช่อฟ้าสั้นนะถ้าช่อฟ้าสั้นเนี่ยราคาก็ยังไม่แพงมากนักไม่เหมือนช่อฟ้ายาวเนาะช่อฟ้าสั้น ก็รับซื้อสูงสุดก็จะอยู่กันที่ราวๆเหรียญละ250 บาทนะหลังจากนั้นก็มีแต่จะลดหลั่นลงสวยที่สุดเนี่ยรับซื้อกัน250 บาท โอเคไหมช่อฟ้าสั้นหากเป็นช่อฟ้ายาวนี่ก็จะอยู่ที่ราวๆเหรียญละสูงสุดก็ประมาณ600 บาทนะช่อฟ้ายาวตอนนี้นะใครที่มีนะ600หลังจากนั้นก็จะเป็น5 4 3อะไรประมาณนั้นสำหรับช่อฟ้ายาวนะอันนี้ช่อฟ้าสั้นเดี๋ยวค่อยทำคลิปใหม่เนาะเนี่ยช่อฟ้าสั้นท่านผู้ชมฮะป.ปารับซื้อสูงสุดสำหรับเหรียญที่สูงสุดก็คือสภาพเหรียญที่สวยที่สุดนะ เนาะก็250 บาทดูเหมือนราคาไม่ค่อยสูงแหละท่านผู้ชมนะแต่ว่า ช่วงนี้กระแสเหรียญเนี่ยเผยโฉมออกมาเยอะนะกระแสเหรียญเนี่ยราคาไม่แพงนึกออกไหมฮะนะการรับซื้อเข้ายิ่งเป็นช่องรับซื้อมาขายไปอย่างช่องของป.ปาซื้อเข้าขายออกเนี่ย ก็ต้องคอยติดตามราคาเหรียญตามท้องตลาด เรื่อยไปเลยท่านผู้ชมนะเพราะราคาเหรียญนั้นไม่นิ่งนะอ่ะ ก็ติดตามกันละกันอันนี้ก็อีกเหรียญหนึ่งท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้น่าจะเป็นปีพ.ศ. 2546ปื๊ด อ่ะท่านผู้ชมฮะระยะหลังเนี่ยเราได้มากันหลายเหรียญทีละ2เหรียญก็มี3เหรียญก็มีเนาะเหรียญหนึ่งก็มีเหมือนเนี่ยกล่องเนี่ยเจ้าของเหรียญทางลพบุรีนะส่งให้ป.ปาอีกเหรียญหนึ่งนะเป็นปีพ.ศ. 2546นะเราก็ รับซื้อกันสูงสุดปัจจุบันวันนี้ช่องของป.ปลาก็อยู่ที่450นะฮะ450หลังจากนั้นก็จะเป็น404 403 402ไล่ลงมาเรื่อยถึง400ท่านผู้ชมฮะต่ำสุดก็อยู่ที่400ถ้าหากสภาพเหรียญแย่สุดๆป.ปลาเคยเห็น FC ส่งมาสภาพเหรียญก็ค่อนข้างแย่มากๆเลยนะอย่างนั้น ถ้าแย่มากๆเลยมีแต่แผลเป็นมีแต่จุดมีแต่ผุแต่พังอย่างก็ โอกาสที่จะ มีราคาค่อนข้างจะยากเลยนะฉะนั้นก็ต้องพึงระวังนิดนึงไปจับเหรียญผุเหรียญพังมาท่านผู้ชมฮะช่องของป.ปลาเป็นช่องซื้อมาขายไปเนาะก็ซื้อของกันตามสภาพหากสภาพผ่านการใช้งานส่งต่อได้เนี่ยราคาเขาก็จะค่อนข้างดีนะถ้าเป็นเหรียญผุเหรียญพังเหรียญสนิมกัดกร่อนเนี่ย ก็อาจจะซื้อขายกันไม่ได้ด้วยซ้ำเหรียญนี้ดูแล้วก็ค่อนข้างสวยนะอ่ะนะก็ผ่านการใช้งานแต่ก็ถือว่าดูดีท่านผู้ชมนะด้านหน้าป.ปลาชอบมากเลยนะผิวเหรียญละเอียดมากเลย นะผิวเหรียญละเอียดมากเลยเหรียญนี้แล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นเหรียญนี้ก็โอเคอยู่นะท่านผู้ชมเนี่ยนะ อ่ะเนี่ยเนาะก็ถือว่าใช้ได้ท่านผู้ชมฮะเนี่ย คือน้อง FC ท่านเนี่ยก็แกจะจับเหรียญมาถ้ามาสวยๆเลย FC ลพบุรีเนี่ยนะแกถามแอดมินว่าเกรงใจคุณป.ปลาจังเลยไม่ค่อยมีเวลาหาเหรียญต้องทำงานประจำถ้าหากว่าหาจำนวนเหรียญขนาดนี้ส่งได้ไหมเกรงใจคุณป.ปลาบอก ไม่ต้องเกรงใจฮะนะบอกเจ้าของเหรียญท่านนี้แล้วก็บอก FC ที่กำลังเปิดเครื่องรับชมด้วยมีขนาดเนี้ยถ้าเราอยากร่วมสนุกนะท่านคิดว่าเหรียญเหล่านี้ขายแล้วคุ้มค่าส่งท่านก็ส่งมาท่านผู้ชมฮะนะไม่ว่าแล้วแต่จำนวนขายราคาเหรียญจะถึงพันไหมจะ500 บาทหักค่าจัดส่งแล้วเป็นเงินของท่านได้รับจากป.ปลาไปท่านอยากส่งนะได้ขายเหรียญได้500 บาทจากช่องของป.ปลา600 700 800 พันหนึ่งถ้าท่านคิดว่าอยากส่งป.ปลาก็ยินดีนะ โอเคเนาะป.ปลาไม่มีปัญหาอะไรนะป.ปลาอยากมี FC เยอะเข้ามาร่วมสนุกนะส่งมาคนละ4เหรียญ5เหรียญ3เหรียญ2เหรียญหรือว่าเหรียญเดียวเป็นเหรียญเด็ดราคา 700-800 ราคาหลักพันป.ปลาก็รับเหรียญเดียวป.ปลาก็รับท่านผู้ชมฮะไม่ต้องเกรงใจนะฮะฝากขอบคุณนะ FC ระยะนี้เจอ FC ที่เกรงใจแล้วก็น่ารักนะอย่าง FC ท่านนี้ก็เหมือนกันนะแกจะเกรงใจป.ปลาตลอดบอกไม่ต้องเกรงใจฮะนะเรานำสิ่งดีๆมาหากันไม่ต้องเกรงใจนะ ฝากขอบคุณแล้วก็รู้สึกครั้งก่อนๆก็จะเป็น FC ท่านหนึ่งนะรู้สึกคุณเลยนะคุณส่งมาจากแถวบางอะไรนะ จอมทองมั้งนั่นอีกท่านหนึ่งนะฝากโอ้ยฝากเหรียญที่ขายได้ด้วยมาเป็น ของฝากไงนะป.ปลาก็บอกแอดมินไปว่าเข้ามาด้วยน้ำใจแล้วก็คือน้ำใจเข้าไปนะก็ป.ปลาฝากขอบคุณทุกคนทุกท่านเนี่ยที่ฝากเหรียญบางเหรียญมาให้ช่องของป.ปลาแล้วบางคนก็ ตั้งหน้าตั้งตาที่จะนำของฝากมาปอปาก็รับท่านผู้ชมฮะปอปาว่าไม่มีว่าจะไม่รับฮะนะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจฮะคืนสู่ FC กลับไปปอปาก็คือน้ำใจโดยการแบ่งปันเงินไปอีกนะซื้อเกินหน้าเหรียญอะไรประมาณนั้นด้วยก็ฝากติดตามช่องของปอปาด้วยแล้วกันนะ FC ท่านใหม่ๆที่เข้ามาก็หมั่นดูคลิปล่าสุดนะฮะปอปามีคลิปวิดีโอตั้งแต่เริ่มเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยราวสัก หากปอปาไม่ตกคลิปตัวเองนะ <laughs> ราวๆสัก 1,500 รายการ แต่ว่าปอปาแนะนำให้ รายการต้นๆเนี่ยเป็นการศึกษานะฮะนะ เข้าไปศึกษาก่อนแต่คลิปที่จะดูแล้วดูเหรียญที่ขายได้จริงๆให้ดูคลิปล่าสุดนะฮะคลิปล่าสุดที่ย้อนหลังไปไม่นาน เนาะเพราะว่าราคาเหรียญเปลี่ยนแปลงสม่ำเสมอ โอเคไหมฮะก็หมั่นดูคลิปปัจจุบันบ่อยๆนะโอเคนะฮะจะได้รู้ราคาเหรียญจริงๆในปัจจุบันวันนี้เอาละ วันนี้ผ่านมาหลายนาทีแล้วก็ขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญท่านนี้ฮะ FC ลพบุรีเนาะ ขอบคุณ FC ลพบุรีใครมีเหรียญอยากขายท่านผู้ชมฮะเข้าไปพูดคุยกับแอดมินนะ ขึ้นไปพูดคุยกับแอดมินส่งเหรียญมาตรวจสอบประเมินราคาฮะพิมพ์ PA119922 ถ้าหากว่า อยากจะขายเหรียญเร็วซื้อเหรียญเร็วก็ไป PA119922 นั้นคุยกับแอดมินสายตรงนะแล้วก็ถ้าบางคนบางท่านไม่รีบร้อนที่เกินไปจะส่งรูปเหรียญมาตรวจสอบประเมินราคาจะพูดคุยกับปอปาก็เดี๋ยวปอปาจะก็คือ P.PA 333 แต่ปอปาจะไม่ได้เข้าไปตอบทุกวันนะถ้าอยากเร็วก็ไปที่ PA119922 นะถ้าคิดว่าส่งมาแล้วจะร่วมสนุกให้ปอปาช่วยประเมินราคาเล็กๆน้อยๆท่านผู้ชมฮะนะก็มาที่ P.PA 333 ปอปายินดีต้อนรับทุกท่านฮะเดี๋ยวอนาคตปอปาอาจจะสร้างลายขึ้นมาหรือไม่ก็สร้างน้องสักคนหนึ่งท่านหนึ่งไม่ได้พูดถึงอนาคตนะมานั่งรับโทรศัพท์ กัน แบบสดๆไปเลยโอเคเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันคลิปนี้ผมปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ